สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบสอง นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ หกสิบแปด นะคะซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนะคะแล้วก็เป็นวันสำคัญนะคะก็คือวันสำคัญของพระพุทธศาสนาก็คือวันวิสาขบูชานั่นเองค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็คิดว่าได้ทำบุญกันนะคะในวันพรุ่งนี้ไปวัดนะคะนี่นะคะไปวัดกันนะคะหรือไปทำบุญกันนะคะเพื่อที่จะเสริมดวงให้ชีวิตของเรานั้นร่มเย็นเป็นสุขนะคะพี่น้องจ๋าไม่มีปัญหาอุปสรรคว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็เป็นวันหยุดของราชการนะคะสำหรับผู้ที่ทำงานในส่วนของราชการทุกทุกท่านนะคะพี่น้องจ๋าเอาละค่ะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าหมอนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักไอดีไลน์ค่ะพี่น้องค่ะนะเออนะใครวันที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันแล้วสักหน่อยหนึ่งนะคะเช็คดวงนะคะรวมถึงว่าเราดูนะคะแนวทางตัวเลขว่างั้นนะแล้วก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะคะเรียนคอร์สออนไลน์ง่ายๆตามแบบฉบับของคุณป้าหมอทัก ไอ ดี ไลน์เหมือนกันค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นั้นอ่านะรู้สึกว่าจะออกเดินทางนะเดินทางนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะคิดว่าเดินทางไปแก้ปัญหาไปหาหมอไปตามหมอนัดอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะเซนส์พิเศษแรงลางสังหรณ์แม่นๆนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้ให้พี่น้องวันอาทิตย์เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองและก็อาจจะเดินทางทำบุญนะสายบุญคือพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะหรือไปเยี่ยมญาติก็แล้วแต่นะคะนี่ก็คือลักษณะแบบนี้นะคะลางสังหรณ์แม่นนะคะมีเสน่ห์เป็นพิเศษสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะในวันพรุ่งนี้ก็คือเรื่องของอารมณ์ละนะเราไปทำบุญแต่อย่าอารมณ์ร้อนอย่าเวียงเวียนนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์ของเราส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหกสองนะคะแล้วก็ห้าเก้าหกสองห้าเก้าค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์นะจ๊ะพี่น้องวันจันทร์บอกว่านี่นะสายเปย์สายเปย์นิดนิดอารมณ์ดีเป็นพิเศษในวันพรุ่งนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะพี่น้องคะครูบาอาจารย์เข้าข้างสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะมีความรู้สึกว่าใครที่เป็นความดันไขมันนะคะหรือไม่ก็หัวใจนี่ระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของบริวารนะแล้วก็ถ้าเกิดมีการหุ้นส่วนหรืออะไรนั้นหลีกเลี่ยงไปก่อนจะดีค่ะเพราะว่าขึ้นสามดาบคู่กับดูมูลมีความรู้สึกว่าเราจะผิดหวังหน่อยหนึ่งนะคะถ้าหลีกเลี่ยงหรือศึกษาข้อมูลให้ดีนั้นนะคะจากโอกาสที่จะพลาดนั้นเนี่ยก็ก็ไม่น่าที่จะพลาดนั่นเองแต่ถ้าเลื่อนไปก่อนจะดีค่ะเพราะว่าขึ้นสามดาบเนาะในวันพรุ่งนี้ระวังเรื่องของคำพูดด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าสี่สามหนึ่งแปดห้าสี่สามหนึ่งแปดค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันอังคารดีเวอร์เลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และก็ไปทำบุญให้ทานเนาะจริงๆชีวิตค่อนข้างที่จะลงตัวอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้นะคะให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษหรือถ้าเกิดว่าจะทำบุญเราก็จะต้องทำบุญให้กับผู้ยากไร้นะคะพี่น้องขานะเนี่ยนะทำบุญในโรงพยาบาลนะคะนี่นะทำบุญในโรงพยาบาลนี่นะคะช่วยเหลือชีวิตของผู้ยากไร้สัตว์ยากไร้เอาไว้อย่างนั้นนะคะพี่น้องวันอังคารก็จะได้บุญเต็มๆเลยค่ะในวันพรุ่งนี้อาจจะได้อะไรแบบเบิ้ลๆได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคาร นะทำนายแค่นี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสองศูนย์หนึ่งสาม สองศูนย์หนึ่งสามค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันนั้นเดินทางเดินทางด่วนนะคะอืมเดินทางด่วนทำกิจทำการก็ได้หรือไปทำบุญก็ได้นะคะเงินสามารถบริหารจัดการการเงินได้ออกเป็นสี่ส่วนแล้วนะคะและก็การงานก็ดีค่ะมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่เปิดกิจการใหม่ประมาณนี้นะสิ่งที่เราคอยจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะทีละเรื่องทีละเรื่องสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะพี่น้องจ๋าไปถึงดวงดาวแน่ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสี่นะคะหนึ่งหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันคะพุธกลางคืนนั้นนะเดินทางเหมือนกันค่ะโอ้ยเดินทางนะวันหยุดนะวันหยุดนะคะเดินทางหรือรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีการงานดีปัญหาต่างๆโดนจัดการโดนแก้ไขแล้วนะคะโดยสติปัญญาของเราเป็นเลิศนะคะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งและบางท่านก็ยังคงที่จะรับผิดชอบงานดูแลบริวารดูแลกิจการอยู่แต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะโดยผู้หญิงแกร่งนั่นเองสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่มีคนส่งข่าวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหกหนึ่งสามแปด หกหนึ่งสามแปดค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะบอกว่าการเงินดีหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะอ่าสิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือเรื่องสุขภาพค่ะถึงแม้ว่าจะขึ้นหนึ่งถ้วยก็ตามระวังกระดูกกระดูกทับเส้นนะคะกระดูกส่วนหลังทั้งหมดนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีดูว่าจะไม่โอเคนะคะนี่โรคเก่าอาจจะย้อนกลับมากำเริบได้แต่สิ่งที่ดีก็คือเรื่องของการเงินโชคดีในเรื่องของทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะพลิกปาฏิหาริย์เกิดกับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่มีคนส่งข่าวหรือเลขเดิมค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขสามหนึ่งนะคะแล้วก็ศูนย์หนึ่ง สามหนึ่ง ศูนย์หนึ่งค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันศุกร์นั้นนะคะระมัดระวังเนาะ Tower ขึ้นระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านในช่องในสายงานนะคะสุขภาพไม่ค่อยโอเคทำงานหนักระวังเกี่ยวกับเรื่องของ พันธสัญญาข้อบทกฎหมายนะคะพี่น้องวันศุกร์ให้ระมัดระวังเป็นอย่างดีแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่นะคะอดทนนี่เห็นไหมคะเออปัญหาอุปสรรคไม่กลัวนะคะเราก็จะได้รับความยุติธรรมนั่นเองค่ะพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้นะคะระมัดระวังเป็นพิเศษสองเรื่องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขที่เราเฝ้าค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งหกแล้วก็สี่เจ็ดหนึ่งหกสี่เจ็ดค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันเสาร์นั้นบอกว่าอืมเจ๊งนะก่อนหน้านี้แต่ในวันพรุ่งนี้พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ตัวตนค่อนข้างที่จะเซ็งนะคะแต่เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเหมือนกับว่าหลุดโลกไปเลยก็คือดีนะคะทุกอย่างแก้ปัญหาได้มีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โชคดีในเรื่องของบุตรบริวารคนรักนี่ว่าอย่างนี้นะคะการเงินดีนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะนั่นหมายความว่าพี่น้องวันเสาร์ดวงเปิดเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารหรือคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะขอให้เฮงๆค่ะเอาละค่ะพ่อหมออวยพรนะพี่น้องครั้งแปดวันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ